คุณกับเขาเนี่ยจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ เขาจะเข้าใจคุณ คุณจะเข้าใจเขานะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง เป็นโดยเฉพาะบุคคล เปลี่ยนแปลงในที่นี้คือคุณเปลี่ยนแปลงเขาเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ พฤติกรรม ปรับความเข้าใจ ปรับตัวเข้าหากันนะคะ เพื่อที่จะทำให้มันเกิดความเข้าใจกันมากขึ้น ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ในช่วงของปีหน้านี้นะคะ มันจะมีความตรงไปตรงมามากขึ้น ใส่ใจกันมากขึ้น ห่วงใยกันมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ จากที่เราเห็น อะไรที่เคย ไม่เข้าใจ จะมีการปรับความเข้าใจกันมากขึ้น อะไรที่เคยมีปัญหากันนะคะ มันจะเคลียร์กันได้ มันจะจูนกันได้ด้วยความตรงไปตรงมา คุณทั้งสองคนจะมีการเปิดเผยความรู้สึกต่อกันมากขึ้น พูดความจริงกันมากขึ้นนะคะ ตรงไปตรงมามากขึ้นในความรู้สึกนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีปัญหาหรือไม่เข้าใจกันเนี่ยปรับใหม่เพื่อให้เข้าใจกันได้ง่ายมากขึ้น